สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมได้หยิบยกบทกรวดน้ำบทหนึ่ง ซึ่งเป็นบทที่มีความไพเราะ และเป็นภาษาที่เข้าใจง่าย ได้สมาธิมากๆเลยครับ ซึ่งบทกรวดน้ำภาษาไทยโบราณนี้ ได้มาจากหญิงชราคนจีนท่านหนึ่ง เมื่อราวสัก60 กว่าปีที่แล้ว หลังจากท่านได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมขุมนรก โดยมีท่านพญายมราช พาดูความทรมานในขุมนรกที่มีแต่คนก่อกรรมทำเข็ญต่างๆนานา เพื่อกลับมาบอกเล่าให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้รู้ถึงผลกรรมว่ามีอยู่จริง และได้สอนให้หญิงชราได้นำบทกรวดน้ำภาษาไทยโบราณนี้มาบอกเล่าให้ทุกคนได้นำกลับมากรวดน้ำพญายมราช กรวดทุกวันได้ยิ่งดี เมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว เชิญรับฟังบทกรวดน้ำของท่านพญายมราชได้เลย ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำ เครื่องทิพย์นานา เป็นวิมานทอง เรืองรองโสภา กับทั้งนางฟ้าพันหนึ่งบริวาร เครื่องทิพย์ครั้งนี้ ส่งถึงชนนี บิดาอย่างนาน ถึงญาติทุกหมู่ ครูบาอาจารย์ พ้นทุกข์อย่างนาน ได้วิมานทอง ฝูงเปรตทั้งหลาย นรกอสูรกาย หมู่สัตว์ทั้งผอง เต่าปลาปูหอย กุ้งน้อยเนืองนอง จงตั้งใจปอง รับเอาส่วนบุญ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ ตัวเรานี้ไซร้ ได้กระทำทารุณ ด้วยกายน้ำใจ ฝากไว้เป็นทุน รับเอาส่วนบุญ อย่าเป็นเวรกรรม อิทธาเทวา อีกทั้งพรหมมา ท้าวเวสสุวรรณ พระภูมิเจ้าที่ พระอาทิตย์พระจันทร์ พระอังคารพุทธัน พฤหัสบดี พระศุกร์พระเสาร์ เทพเจ้าทั้งหลาย 12 ราศี พระยมราชพระกาฬ จตุโลกบาลทั้งสี่ ครุฑนาคี กินรีกินรา เทพเจ้าทั้งหลาย ทั้งหญิงและชาย จงอนุโมทนา รับเอากุศล ผลบุญนี้หนา ทั้งพระสุธา คงคาวาลี ชื่อว่าเข็ญใจ ขอจงอย่าได้ไปบังเกิดมี ความยากอย่าได้เห็น ขอให้เป็นเศรษฐี คฤหบดี มนตรีพญา คนพาลอย่าได้พบ ขอให้ประสบ คนมีปัญญา เดชากุศล ได้พ้นอสุรา ขอให้ตัวข้า พบพระศรีอาน ได้ฟังคำสอน จิตใจโอนอ่อน สำเร็จอย่างนาน ลุถึงเมืองแก้ว กล่าวแล้วนิพพาน ดับชาติสังขาร จากโลกโลกี